สวัสดีค่ะ Tatler Thailand นามค่ะ นามปรมาไรวาค่ะ ถ้าเรื่องท้าทายน่าจะเป็นในเรื่องแนวความคิดที่เราเป็นรุ่นสองค่ะ เราต้อง convince ผู้ใหญ่ในบางเรื่องนิดนึงว่าให้ท่านเห็นด้วยในสิ่งที่เราคิดค่ะ ในเวลาเดียวกันก็อยากจะ keep เสน่ห์หรือว่าสิ่งต่างๆที่รุ่นหนึ่งเนี่ยได้ทำเอาไว้ด้วยค่ะ ถ้าเครียดเนี่ยส่วนใหญ่น้ำก็อยากจะกลับบ้านเลยค่ะ แล้วก็ไป spend time กับครอบครัวค่ะ แล้วก็เล่นกับหลานเล่นกับน้องหมาค่ะ แล้วก็ส่วนมากก็คงดูซีรีส์ค่ะ อันนี้ก็คือผ่อนคลายสุดละ ชีวิตหลังแต่งงานเปลี่ยนไปยังไงบ้างก็จริงๆก็ไม่เปลี่ยนเลยค่ะ เพราะว่าถ้าให้พูดตามตรงก็รู้จักกันมา สิบ ปีละ อย่างเดียวที่เปลี่ยนก็น่าจะเป็นเรื่องของว่าเราได้เจอสามีเราทุกเช้าและก่อนนอนค่ะอันนั้นก็น่าจะเป็นเรื่องที่เปลี่ยนไป แล้วก็ตอนนี้ไม่ได้เรียกว่าแฟนแล้ว เรียกว่าสามีค่ะ บ้านในอุดมคติของนาวนำคิดว่าอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งของอะนะคะ แต่เป็นความอบอุ่นของครอบครัวนะคะ แล้วก็อีกอันนึงเลยก็คือ timeless design ที่สามารถอยู่ได้รุ่นต่อรุ่นค่ะ ครัวที่ดีต้องมีแม่ครัวที่ทำอาหารอร่อยค่ะ ซึ่งนำโชคดีมากเพราะคุณแม่นำทำอาหารอร่อยมากค่ะ ท้ายที่สุดแล้วยังไงนะก็คิดว่าบ้านและครอบครัวสำหรับนามคือ comfort zone ค่ะ ยังไงฝากติดตาม Tatler Thailand ด้วยนะคะ